กลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมานะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังอยู่กับอาจารย์ธวัชคณิตกุลครับอาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามต่อเลยนะครับ
ครับ
ผมอยากรู้มากกรรมใครกรรมมันอย่างนี้ครับอาจารย์ครับผมเองเลยผมก็เคยคิดเอ๊ะ ผมเกิดมาเนี่ยผมมีกรรมดีหรือไม่ดี
ครับ
มีเท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบ
ไม่ทราบจำนวน
แน่นอนแต่วันนี้ที่เราอยู่นะครับผมบอกว่าผมทำดีแล้วนะครับอาจารย์ครับ แต่คนทั่วไปบอกทำดียังไม่พอมันต้องทำอีกนะครับอาจารย์ มันก็เลยไม่มีมาตรฐานว่าทำดีแค่ไหนถึงจะพอเป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์ครับ
ครับ คือเราจะ มายกตัวอย่างให้ท่านผู้ชม ได้มาพิจารณานิดหนึ่ง เป็นคำขำขันหน่อยนะฮะ
คำขันได้
ก็คือคำว่าอาจารย์วัฒนาก็ได้พูดไปบ้างแล้ว
ครับ
ก็คือกรรมใครกรรมมัน
ครับ
ถ้าไม่ยอมรับมัน ก็ต้องไปรับเผือกร้อนในมือ อันนี้ คงยังพอเข้าใจ
เข้าใจครับ
ถ้าไม่ยอมรับเผือกร้อนในมือ ก็ต้องไปรับมันต่อเผือกในวิญญาณ
สองเด้งนะครับอาจารย์
ครับเป็นสองเท่า
ครับ
ทีนี้มาทำไมจำเป็นต้องรับ
ผมไม่รับไม่ได้เหรอครับก็มือมาผมก็โยนทิ้งอะครับ
บอกว่า ครับ เราก็บอกแล้วว่าเกิดมาตามกรรม
ครับ
เกิดมาใช้กรรม
ครับ
ไม่พอนะฮะต้องเกิดมาสร้างกรรมด้วยตอนนี้ตรงที่มาสร้างกรรมนี่แหละ คนก็เกิดมาตามกรรมก็ มืดมนแล้วไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาตามกรรมมีกรรมดีส่งมาเท่าไหร่กรรมชั่วส่งมาเท่าไหร่กรรมที่ไม่ดีไม่ชั่วคืออัพยากตกรรมที่เป็นกลางเท่าไหร่
ครับ
ก็ไม่รู้อยู่แล้ว
อืม
เกิดมาตามกรรมก็ส่งเดชโตขึ้นมาก็ทำมาหากินไปอะไรไปเกิดมาใช้กรรม ขณะที่ใช้กรรมนี่แหละครับคือตัวปัญหาใหญ่
อืมครับ
ที่ส่วนมากแล้วคนก็จะไม่ยอมใช้กรรมในส่วนที่ไม่พอใจ
ใช่
ก็จะใช้กรรมในส่วนที่พอใจ อะไรพอใจฉันทำ อะไรไม่พอใจฉันไม่ทำทั้งที่ไอ้สิ่งที่พอใจนั้นอาจจะเป็นการ สร้างกรรมซ้ำขึ้นมาอีกแต่ไม่รู้ตัว
อืม
ก็กลายเป็นว่าเกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรม เกิดมาสร้างกรรม ไม่รู้ทั้งที่ใช้กรรมใช้กรรมตามอำเภอใจ
ใช่ครับ
นะตามความพอใจ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
และเกิดมาสร้างกรรมอีก มาสร้างกรรมก็คือกรรมที่สร้างเนี่ยก็สร้างโดยกิเลสตัณหาอุปาทาน
อืม
ก็ลุยใหญ่เลย
ขออนุญาตครับอาจารย์บางคนบางท่านเกิดมาปล่อยตามยถากรรมอันนี้ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ก็ปล่อยตามยถากรรมก็เหมือนกัน
ครับ
ก็หมายความว่าใช้ชีวิตไปแบบชอบชัง ใช้ชีวิตไปแบบตามอำเภอใจอีกเหมือนกันคือ
อยู่ไปวันๆ
กิเลสตัณหาอุปาทานพาไป
อ
ใช้เวทืนาคืออารมณ์อย่างเดียว
ม ครับครับ
ไม่ได้ใช้จิตไม่ได้ใช้สติ ก็ลุยแหลกเลย ตอนนี้เกิดลุยไปทำไปทำไปไอ้เกิดมาตามกรรมเกิดมาใช้กรรมเกิดมาสร้างกรรมมันไม่ลงตัวกับกฎแห่งกรรมที่ตัวเองทำมา
อืม
ไอ้กฎแห่งกรรมที่ตัวเองทำมา เป็นกรรมที่จะต้องยอมรับ ที่ทำมาต้องยอมรับมัน
ครับ
อ้าวไม่ยอมรับมัน
อ้าว
และยังแถมสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาให้เป็นปัญหา
อ่า
ซ้ำกรรมเก่าเข้าไปอีก ผลที่สุดก็เหมือนกับว่าไอ้กรรมนี้มันก็กลายเป็นเผือกร้อน
อืมครับ
ก็คือ กรรมที่ทำมาไม่ยอมรับมัน มันกลายเป็นเผือกร้อนในมือที่ตัวเองต้องรับไว้
ครับ ครับ
อ้าวรับไว้ยังไม่ยอมรับไว้อีก
อ้าวปล่อยทิ้งอีกครับ
โยนเผือกร้อนทิ้งอีก ตอนนี้ก็ไปเจอทั้งกรรม ซ้อนกรรมซัดวิบัติเป็นก็คือต้องไปรับมันต่อเผือกในวิญญาณ
โอ้โห
นะครับ
คราวนี้ ในเมื่อท่านไม่ยอมรับ ท่านสุดท้ายเองอยู่ดีก็ต้องยอมรับอยู่ดีต้องได้รับอยู่ดี
รับโดยรู้ตัวกับรับโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดทั้งสิ้นต้องยอมรับ เพราะกฎแห่งกรรมจะมีตัวเดียวคือ กาลเวลา
ครับ
จะมีตัวเดียว
อืม
อะไรจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรจะไปขยับเขยื้อนอะไรจะไปขอร้องกฎแห่งกรรมว่าอย่าเลยอย่าทำเลยไม่ได้
ไม่ได้
แต่มีตัวช่วยนะครับตัวช่วยเพราะฟังนี้แล้วแหมท่านผู้ชมบอกโอ้ตายเสียวจัง
ครับ ครับ ใช่ใช่
ฉันก็ต้องรับกรรมแบบไหนก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวรู้จะมาเมื่อไหร่จะมาแบบไหนมีตัวช่วยครับ
ครับ
แต่ตัวช่วยเนี่ยอาจจะต้องขยายความกันกว้างนิดนึงใช้เวลากันหลายตอนหน่อย
อืม กว้างนิดนึง ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยรับรองและสัญญาว่าตอนหน้าท่านจะได้ฟังเรื่องตัวช่วยแน่นอนแต่ตอนนี้ก่อนที่จะปิดรายการมีอีกนิดนึงครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมมุติผมไม่รู้นะครับว่าผมมีกรรมดีกรรมชั่วมาแล้วเท่าไหร่อะไรยังไงสู้เกิดมาชาตินี้ผมทำดีไปเลยอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับถ้ายิ่งไม่ทำดี อันตรายเพิ่มขึ้นหลายเท่า
คุยดีมาก
ถูกไหมครับเพราะขนาดเราทำดีจนถึงที่สุดแล้วเรายังไม่รู้ว่าไอ้โรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นที่มันมาจากวิบากกรรมคือผลกรรมที่เราได้ทำไว้เนี่ย
ครับ ครับ
มันมีจำนวนเท่าไหร่
โอ้จริงจริง
มันมีขนาดไหน
จริงจริง
แล้วยิ่งทำความชั่วเข้าไปด้วยแล้วเกิดไอ้กรรมที่มันส่งลูกมาในชาตินี้มันแย่อยู่แล้วตอนนี้ก็กลายเป็น
ครับ ครับ
ตรีทูตเลย
ไปกันใหญ่เลยไปกันใหญ่เลย
ไม่ต้องคู่เลย นะครับต้องทำดีครับ
ครับผม
ครับ
ก็ทางรายการทำไปธรรมมาก็ชวนคุณผู้ชมทุกท่านทำดีครับทำดีเพื่อตัวเองและครอบครัวและสังคมและประเทศชาติและโลกนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับติดตามเราได้ที่
ถูกต้องครับ
Facebook Fan Page นะครับทำไปธรรมมาแล้วก็ YouTube ทำไปธรรมมานะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับทั่วโลกเลยนะครับที่ชมรายการทำไปธรรมมา177 ประเทศผ่านไทย Global Network และวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณอาจารย์ธวัชคณิตกุลขอบคุณครับอาจารย์ครับ
คุณครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการทำไปธรรมมานำธรรมะมาไว้ในใจอย่าลืมนะครับทุกวันอังคารเที่ยง 20 เป็นต้นไปชมเราได้ทุกวันอังคารขอบคุณครับสวัสดีครับ
สังขารนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่เจ้าของสังขารนี้ พระพุทธศาสนานี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนานี้ เรารักสังขารพอประมาณ เรารักพระพุทธศาสนาสุดประมาณ
งั้นความเข้าใจเนี่ยมีความสำคัญนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดเป็นความลึกซึ้งในความจริงที่ตัวเองกำลังเผชิญ
อื ม ครับ
ตราบใดก็ตามที่คนเราเนี่ยไม่เข้าใจชีวิตของตัวเอง
ครับ
นะคะ การสร้างวิธีทำในการหาคำตอบให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยก็ย่อมจะไม่เกิดขึ้น
อืม
อย่าง